กินทั้งหมู่บ้าน คั่วไปเรื่อยๆนะ คั่วเดี๋ยวมันก็จะ อันนี้นะคะเนาะให้มันเข้ากัน ให้ถั่วให้ผักให้เห็ดเข้ากัน ว้าว กินทั้งหมู่บ้านและทีนี้ <laughs> กินทั้งหมู่บ้านและ อันนี้เห็ดไม่ซอยแล้ว ให้ได้เห็นใบเห็ดมั่งนะจ๊ะ โอ้โห ทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> ดู เต็มหม้อเลย อืมอร่อย ลูกบอกอร่อยมาก ทั้งหมู่บ้าน ว้าว แซ่บเวอร์ ป๊าดสิโถ ป๊าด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  ทำแตน <laughs> ทำต่อคั่วต่อ คั่วไปเรื่อยๆ อืม โอ้ย แซ่บเวอร์ แซ่บหลาย หมูก็เยอะ พริกแดงๆใช่ไหม พริกก็เยอะ ที่จริงจีพริกทอดพริกนะคะ แต่แอดหอมไม่ได้ชอบนะคะโขลกพริกดิบลงไปนี่แหละ โอ้ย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 เป็นหม้อเลย ป๊าดเถอะป๊าดเถอะป๊าดเถอะ กินทั้งหมดนี่นะ คั่วต่อคั่วต่อคั่วแตนคั่วแตน หม้อใหญ่เบ้อเลย ลูกเราจะมาตอนไหน ติดไปหน่อยไหมเนี่ย ติดไปไหม ส่งรถทางไหน ส่งรถทางไหนเค็มไหมเอ่ยเค็มไหมเอ่ยนะคะชิมดูก่อน เค็มไปไหม เค็มไปไหม หม้อเบ้อเร่อเท่อ โอ้ยหม้อเบ้อเร่อเลย ปิดละ เดี๋ยวใส่ผักป้อมนะคะ <laughs> ปิดแล้วปิดแล้วนะจะใส่ผักป้อม โอ้ยอร่อยแซ่บเบอร์